เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวที่ถูกบล็อกในประเทศไทย ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อสื่อสาร กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกันพลาด รัฐถังแตกหรืออย่างไร เบี้ยคนชราก็ยังไม่เว้น ประเทศแบบไหนกันเนี่ยมาไล่เบี้ยเอากับคนเฒ่าคนแก่คนชรา ที่อายุเก้าสิบกว่าแปดสิบกว่า หลายคนอายุเกือบร้อยปีแล้ว ยังมาออกหนังสือไล่ทวงหนี้จะฟ้องร้อง ทำกันได้ลงคอได้ยังไง แต่งานนี้เดี๋ยวก่อนไม่หมู เพราะศาลฎีกาเคยชี้ เบี้ยคนชรารับโดยสุจริตไม่ผิด เมื่อรัฐบาลถังแตกหันมาไล่เบี้ย เรียกคืนย้อนหลังเบี้ยคนชราเรียกคืนนับสิบปี บางคนอ่วมโดนเรียกเป็นแสน กลายเป็น Talk of the Town วุ่นวายไปทั่ว เมื่อคนชราทั่วประเทศไทย ที่ได้รับเงินช่วยอื่น จากการที่บุตรเสียชีวิตรับบำเหน็จบำนาญจากการที่เป็นทหารผ่านสงครามหรืออย่างอื่นๆทำให้คนชราหลายหมื่นรายทั่วประเทศโดนเรียกคืนเบี้ยผู้สูงวัย บางรายอายุเกือบร้อยแล้วก็มี แต่เดี๋ยวงานนี้ไม่หมู เพราะศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า หากรับโดยสุจริตย่อมไม่มีความผิดแต่อย่างใด งานนี้อาจจะกลายเป็นว่า คนจะฟ้องคนจะร้องอาจโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็เป็นไปได้ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์สื่อหลายสำนักนำเสนอข่าวนี้มาหลายวันแล้ว หลังจากเฝ้าดูเฝ้าติดตามเรื่องราวดังกล่าว คงต้องมาฟันธงว่า งานนี้ไม่หมู เพราะเคยมีคำพิพากษาเมื่อปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชัดเจนแล้วว่า จำเลยไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญตามกฎหมาย แต่โจทก์จ่ายเงินดังกล่าวให้จำเลยไปโดยผิดหลง จึงเป็นเงินที่จำเลยได้รับไว้โดยปราศจากมูล อันอ้างกฎหมายได้ และทำให้โจทก์เสียเปรียบ อันเป็นลาภมิควรได้ หาใช่เป็นเงินที่โจทก์มีสิทธิ์ติดตามเอาคืน ได้อย่างเจ้าของทรัพย์สินไม่ และเมื่อได้ความว่าจำเลยได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญไว้โดยสุจริต และนำไปใช้จ่ายหมดแล้ว ก่อนที่โจทก์จะเรียกคืน จำเลยจึงไม่ต้องคืนเงินดังกล่าวให้กับโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสิบสอง งานนี้ไม่หมูแล้ว ฮ่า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  สงสารแต่ คุณตาคุณยายทั้งหลายอายุบางคนแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าร่วมร้อยแล้ว ตกอกตกใจงานนี้ พานจะป่วยพานจะไม่สบายกันนะ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวเมื่อเมื่อวันที่สามเมษายนสองห้าหกสามกระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ซักซ้อมแนวทางเกี่ยวกับการเรียกเงินคืน เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนจากผู้สูงอายุที่รับบำนาญจากหน่วยงานของรัฐ โดยสรุปหนังสือนี้บอกว่าให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เรียกคืนเงินดังกล่าวจากผู้สูงวัยที่เป็นคนได้รับเงินสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ ซึ่งได้แก่ผู้รับบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน โดยมีข้อสั่งการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ประสงค์จะคืนเงินดังกล่าวเต็มจำนวนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งเดียว ให้ดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หากไม่ประสงค์คืนเงินดังกล่าวให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถฟ้องร้องเรียกคืนเงินดังกล่าวที่เกินสิทธิ์ไปภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรู้ว่ามีสิทธิ์เรียกเงินคืน หนังสือออกสามเมษายนสองห้าหกสาม หมายความว่าภายในวันที่สองเมษายนสองห้าหกสี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องดำเนินการฟ้องร้อง ตามหนังสือสั่งการนี้ สอง กรณีผู้สูงอายุ ที่ประสงค์จะขอผ่อนชำระ ให้ดำเนินการตามประกาศกระทรวงการคลังว่าด้วยหลักเกณฑ์การผ่อนชำระหนี้ สาม กรณีผู้สูงอายุได้เสียชีวิตลง ทายาทย่อมถูกบังคับชำระหนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หมายความว่าวันนี้นอกจากตัวผู้สูงอายุแล้ว ทายาทยังต้องรับผิดชอบเงินดังกล่าว จากหนังสือดังกล่าวของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วประเทศ เราไปดูสื่อหลักต่างๆว่านำเสนอข่าวนี้ยังไง เราไปดูกันที่ไทยรัฐก่อนนะครับ ตัวอย่างที่ไทยรัฐยายอายุ แปดสิบเก้า ปีช็อก เจอหลวงวงเล็บกระทรวงมหาดไทย เรียกเบี้ยสูงอายุคืนเกือบแสน โอดจะเอาที่ไหนมาให้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมไทยรัฐออนไลน์ได้นำเสนอข่าวนี้รายละเอียดใจความว่า ยายวัย แปดสิบเก้า ที่เชียงรายโดนเทศบาลเรียกเงินคืน เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากรับเงินบำนาญจากมทบสามสิบเจ็ด ของบุตรชายคนโต ที่เป็นทหารแล้วเสียชีวิต เจ้าตัวตกใจไม่รู้จะหาที่ไหนมาคืน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมผู้สื่อข่าวเดินทางไปบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่สิบ ตำบลสันทราย อำเภอเมืองเชียงราย พบนางฟองอินตะปัญญาอายุ แปดสิบเก้า ผู้ได้รับความเดือดร้อน หลังได้รับหนังสือแจ้งจากเทศบาลตำบลสันทราย อำเภอเมืองเชียงราย ทวงเงินค่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเวลากว่า สิบ ปี กรณีได้รับเงินบำนาญพิเศษจากมทบสามสิบเจ็ด จากสาเหตุ สิบเอกอินสอนอินตะปัญญาบุตรชายคนโตทหารสังกัดกองทัพบกเสียชีวิต ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สี่เก้า จึงไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยค่ายังชีพผู้สูงอายุ ยายฟองหรือแม่อุ้ยฟองอายุ แปดสิบเก้า กล่าวว่ารู้สึกตกใจ เมื่อได้รับหนังสือจากสำนักงานเทศบาลสันทรายทวงเงินคืนค่าเบี้ยเลี้ยงยังชีพผู้สูงอายุ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทพร้อมดอกเบี้ย ซึ่งขณะนี้ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาคืนให้ เพราะเงินที่ได้มาก็เอาไปกินไปใช้หมดแล้ว ตัวเองอยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังนี้เป็นโรคหลายอย่าง ตั้งแต่โรคหัวใจโตความดันโรคไต ต้องให้ลูกชายพาไปฟอกไตที่โรงพยาบาลยานสังวรตำบลเวียงชัย สัปดาห์ละสองครั้ง มีแต่ค่าใช้จ่ายสูง หากมาเรียกเก็บเงินคืน คงไม่มีเงินคืนให้อย่างแน่นอน แม้จะให้ผ่อนเดือนละ สองพัน บาทเป็นเวลา ห้า ปี ก็ไม่สามารถหาเงินมาคืนได้ ทางด้านนายเขื่อนเพชรอินตปัญญาอายุ หกสิบสาม ลูกชายกล่าวว่าตนเองมีอาชีพขับสามล้อตุ๊กๆรับจ้างเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวรวมถึงมารดาของตน ยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า ไม่มีคนมาจ้างบางวันก็ได้เงินบางวันก็ไม่ได้เงิน รถต้องผ่อนไฟแนนซ์ทุกวันนี้มีรายได้ไม่พอรายจ่ายอยู่แล้ว อยากจะถามหน่วยงานที่ดูแลเรื่องเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่า ทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีเสียก่อนจึงจ่ายเงินให้ชาวบ้าน พอมาเรียกเงินคืนชาวบ้านก็ไม่มีปัญญาจะใช้คืน เพราะตนเป็นคนหาเช้ากินค่ำครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย จึงอยากขอความเมตตาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาดูแลเรื่องนี้ อ่า น่าเศร้าใจกับประเทศไทย ปกติแล้วผู้สูงวัยคนเหล่านี้ อยู่ในประเทศที่มีรัฐสวัสดิการคนเหล่านี้จะได้รับการดูแลจากรัฐเป็นอย่างดี แต่งานนี้ในประเทศนี้กลับตรงกันข้าม ผู้สูงวัยของประเทศนี้วันนี้ กำลังจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะได้รับเงินที่มิควรได้ อีกกรณีหนึ่งเป็นเรื่องราวของ คนที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเช่นเดียวกัน อายุ ห้าสิบหก ปีที่จังหวัดชัยนาท ประชาชาติ ดอทเน็ต โพสต์ว่าเรียกคืนผู้เบี้ยผู้สูงวัยอีกรายที่ชัยนาทหญิงอายุ ห้าสิบหก ขอติดคุกไม่มีเงินสู้คดี ข่าวสดรายงานว่าได้รับการร้องเรียนจากนางมณิเนนคำอายุ ห้าสิบหก ปีชาวบ้านตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทว่ามีหนังสือมาขอเรียกเงินคืนที่จ่ายให้กับนางชูเนนแขกซึ่งเป็นมารดาของตนย้อนหลังไปสิบปีเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย บาท นางมะลิ เปิดใจทั้งน้ำตาว่าสาเหตุเนื่องจากพี่ชายตนเป็นทหารอากาศประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทำให้พ่อแม่ได้รับเงินบำนาญพิเศษจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พ่อได้เสียชีวิตลงเหลือแต่แม่ได้รับเงินบำนาญจากพี่ชายแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหนังสือจากเทศบาลสรรบุรี มาขอเรียกเงินคืน ขณะนั้นแม่ของตนเป็นผู้ป่วยติดเตียงตนจึงเข้าไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่และได้เซ็นยอมรับสภาพหนี้แทนแม่โดยขอผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา หนึ่งร้อยสอง เดือนเป็นเงิน หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย บาทต่อมาปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่ได้เสียชีวิตลง หน่วยงานยังมีหนังสือทวงถามหนี้มายังแม่ตลอดเวลารู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เพราะตนอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคนในบรรดาพี่น้องได้เสียชีวิตเกือบหมดแล้วหนี้สินจึงตกมาอยู่ที่ตนคนเดียว จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเรื่องนี้เพราะแม่ตนได้เสียชีวิตไปแล้วให้ตัดออกได้หรือไม่หนี้สินจะได้ไม่ต้องตกทอดมาอยู่กับลูกหลานให้เดือดร้อนกัน เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศไทย ชาวบ้านนับหมื่นราย ที่ต้องได้รับความทุกข์ยาก กันทั่วหน้า เมื่อรัฐบาลถังแตก แต่มีเงินจัดการ ปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินห้องเดียวห้าสิบสี่ล้าน ปรับปรุงห้องสำราญบานทรูด เจ็ดร้อยห้าสิบล้าน ชาวบ้านหมื่นคน คนละแสน เป็นเงินประมาณพันล้าน ค่าห้องสำราญบานทรูดเอาไว้ติดชึ่งกลางอากาศ หรือห้องน้ำ หรือแผนจะซื้อเครื่องบินลำใหม่จากที่มีอยู่แล้วสามสิบกว่าลำอีกหลายหมื่นล้าน เงินพันล้านมันเศษเงินของเขาคนนั้น แต่ละปีรัฐบาลสนับสนุนเงินให้เขาคนนั้น สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ยังไปปรับปรุงพระราชฐานเป็นงบต่อเนื่องผูกพัน อีกนับหมื่นล้าน วันนี้เงินพันล้านที่กำลังเรียกคืนจากชาวบ้าน เพราะรัฐบาลถังแตก แต่คำถามคือทำไมยังปรับปรุงห้องน้ำ ห้าสิบสี่ล้านเอาไว้ขี้ ทำไมยังปรับปรุงห้องสำราญบานทะลูดเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน เรียกเงินชาวบ้านเป็นหมื่นๆคนได้เงินกลับมาอย่างมากก็พันล้านสองพันล้านมันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่สะท้อนใจจริงๆว่า ประเทศนี้ทำไมไม่เห็นคนเป็นคนกันบ้าง ไปขู่ว่าจะฟ้องร้องกับชาวบ้านอายุ แปดสิบเก้าสิบ ปี บางคนเป็นลูกเป็นหลานที่ตกทอดกันมาเป็นหนี้สินตกทอดกันมามันถูกต้องแล้วหรือ เวลาจ่ายเงินให้เขาเฉลี่ยแล้ววันละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท คนแก่คนเฒ่าก็เอาไว้กิน เป็นวันๆกันไปกันตาย แต่เวลาเรียกเก็บเป็นเงินก้อน แบบนี้ทำกันแบบนี้ แล้วประเทศนี้มันจะอยู่กันอย่างไร ในเรื่องราวดังกล่าว ไปดูกันว่าชาวเน็ตคิดเรื่องนี้อย่างไร ไทยรัฐนิวบอกว่าสุดสลด ทวดอายุ เก้าสิบเก้า ปียอมติดคุก ไม่มีเงินคืนเบี้ยคนชราโดนตามคืนเกือบแสน แทนที่บั้นปลายชีวิตของคนแก่ๆจะได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลานไม่ต้องคิดอะไร กลับต้องเจอเรื่องเหี้ยๆที่อีพวกรัฐบาลทำพลาดแฮชแท็กเบี้ยคนชรา การเรียกคืนเบี้ยคนชราย้อนหลังสะท้อนระบบการทำงานของภาครัฐที่ล้มเหลวพังสะเทือนแผ่นดินแบบสุดๆสังคมมีคำถามมีความผิดพลาดอะไรที่หมกเม็ดไว้อีกไหมประชาชนเริ่มสงสัยและอยากจะรู้ อยากให้รวมผู้เสียหายตั้งกันฟ้องเป็นกลุ่มเลย ฟ้องรัฐเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ แฮชแท็กเบี้ยคนชรา มันคือความอุบาทจริงๆ ทำงานพลาดเพราะตัวเอง แต่กลับมาเรียกร้องจากคนอื่น ลองรื้อถอนมาตรวจสอบกันใหม่ทั้งเก่าทั้งใหม่ ต้องร่วมกันรับผิดชอบสิวะ กูโกรธกับข่าวนี้จริงๆ ความอุบาทของระบบราชการไทยให้ไปแล้วจะเรียกคืนกับผู้สูงอายุเนี่ยนะ จิตใจทำด้วยอะไรวะ พลาดเองก็หาทางแก้เอง ไม่ใช่ไม่สนสี่สนแปด ทวงเงินกับคนแก่ ใครเขาจะหามาคืนให้พวกมึงได้ ตอนให้อย่างกับเศษสตังค์ แต่ตอนคืนจะเอาเป็นก้อน บ้านมึงไม่มีคนแก่เนอะ อินรก เบี้ยคนชราเฉลี่ยวันละยี่สิบสามสิบบาท ซื้อข้าวยังไม่พอกินเลย ที่อีพวกอบต.เอางบไปเที่ยวไร้สาระรถปั้มตายกันทุกปี ตัดงบตรงนั้นมาคืนบ้างสิ ทำผิดต้องรับผิดชอบบ้าง สรุปว่าเลขบัตรประชาชนไม่ได้ช่วยหน่วยงานตรวจสอบหาเหวอะไรได้เลยก่อนจ่ายเงินเลยหรือ มันเป็น primary key ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะเว้ย เฮ้ย เห็นสภาพคุณยายทวดแก่มากอายุจะร้อยแล้ว จะไปเอาเงินที่ไหนมาคืนให้ ยอมติดคุก คือบ้าไปแล้ว ไม่ควรไปเรียกคืน ไปเก็บเอากับคนทำผิด คนคิดเงินผิดสิวะ วันๆยกความผิดให้คนบริสุทธิ์ มันใช่เหรอฮะ นี่โคตรแปลก ทั้งที่ความผิดแม่งเกิดจากหน่วยงานของรัฐ แต่กลับไม่มีใครไปบี้ เอาผิดหน่วยงานที่รับผิดชอบเลย กลับเป็นฝ่ายคนชราถูกไล่บี้ไล่ทวงเงิน แถมบวกดอกเบี้ย แถมยังมาบอกว่าไม่จ่ายจะฟ้องศาล เพราะบางคนเซ็นรับสภาพหนี้ไปแล้ว ด้วยความไม่รู้ ควรไล่บี้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบก่อนหรือเปล่า การที่รัฐบาลบกพร่องในหน้าที่เป็นความผิดของผู้ถูกกระทำหรือ หรือฝ่ายกระทำกันแน่ที่สมควรรับผิดชอบ อันนี้อยากรู้ ทำงานผิดพลาดกันเองต้องรับผิดชอบกันเองไหม ผิดพลาดมาตั้งหลายปี เพิ่งจะมาตรวจสอบกระบวนการทำงานนี้หรือยังไง หน่วยงานรัฐอะไรวะ งง แล้วเรียกเก็บที่ประชาชนที่เขาอายุมากเนี่ยนะ ประสาทแดก วัยชราคืออนาถ ไม่มีแม้แต่ความผิดก็ต้องทุกข์ทน ใครเล่าจะมองเห็น บางคนแสนอับจน ยอมติดคุกเพราะความผิดพลาดที่ตัวเองไม่ได้ก่อ เจ็บปวดใจและยิ่งหดหู่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่และรัฐควรรับผิดชอบ ไม่ใช่ปัดความผิดมาให้คนชรา น่าหดหู่ใจยิ่งนักเมื่อรัฐโยนความผิดให้ประชาชน ผลักภาระให้คนชราที่ตัวเองไม่ได้กระทำความผิด มันคือความผิดพลาดของรัฐแต่ประชาชนต้องรับผิดชอบ ใครไปขึ้นทะเบียนให้คุณยาย ได้ตอบเขาว่าได้รับเงินสวัสดิการรัฐจากหน่วยงานอื่นหรือไม่ ถ้าตอบว่ามีเขาจะไม่ขึ้นให้ ป้องกันการจ่ายซ้ำซ้อน เคยไปขึ้นเจ้าหน้าที่จะถามก่อน คำถาม ถ้าเขาไม่ได้ถามล่ะ มีคนคิดตามความเห็นนี้ว่าเงินมันคนละส่วนกัน บำนาญจากลูกก็ส่วนหนึ่ง มันเป็นคนละส่วนกับเบี้ยคนชรา ที่คนชราทุกคนพึงจะได้ เพราะตอนหนุ่มตอนสาวคนชราเหล่านี้ทำงานเสียประกันสังคมหรือเสียภาษีหรือซื้อสินค้าเสียแวต เงินบำนาญของลูกคือสิ่งที่ลูกทำไว้ให้แม่ถ้าเสียชีวิต ส่วนเบี้ยคนชราคือส่วนของแม่ที่ต้องได้รับ ทำไมไม่แยกกันจ่ายนะ สนับสนุนพรบบำนาญภาคประชาชน สามพัน บาททั่วหน้า พรรคการเมืองหลายพรรคก็ยื่นตามภาคประชาชน ประยุทธ์ปัดตกของภาคประชาชนไปแล้ว เหลือของหลายพรรคที่เนื้อหาคล้ายๆกัน อันนี้รัฐบาลหรือโจร เงินในคลังมันหมดหรือยังไง ทำงานพลาดแล้วมาขอเรียกคืน มึงควรเอาเรื่องที่คนของมึงไหม ฮะ ไอ้หน้าสลัด ประเด็นเรียกเงินคนผู้สูงอายุนี่มันเป็นเชี่ยอะไรกันวะ ประเทศชาติตกต่ำถึงขนาดต้องมาเรียกเงินคนเฒ่าคนแก่หรือวะ ฮะ ใช่ละสิครับ เรื่องเบี้ยคนชราไม่น่าเกิดขึ้น ถ้ากรมบัญชีกลางไม่ตรวจสอบเป็นรายปี บางคนได้ตั้งแต่อายุ หกสิบถึงเก้าสิบแปด กรมบัญชีกลางไปไหนไปทำอะไรอยู่ สามสิบกว่าปีไม่ตรวจสอบ แล้วอนุมัติเข้าไปได้ยังไง สงสัยมาเรียกเก็บย้อนหลังแบบนี้ เคยดูแต่ในซีรีส์เกาหลียุคโซซอนที่เหล่าขุนนางเหล่าเสนาบดีโกงกิน จนประชาชนเดือดร้อน แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอกับรัฐบาลของประเทศตัวเองเกินเยียวยาจริงๆรัฐบาลแบบนี้ ชมรมพัฒนาชุมชนอปทโพสต์ทำนองที่ว่า คนแก่ที่รับเบี้ยคนชราแสดงข้อความเท็จ แล้วดูเคสยายชูอายุ เก้าสิบหก ตั้งแต่ ห้าสิบสอง ถูกเรียกคืนย้อนหลัง สิบเอ็ด ปี ชิบหายกรมบัญชีกลางอ้างว่าเพิ่งตรวจสอบเพราะกระทรวงมหาดไทยกับกรมเพิ่งมาเชื่อมโยงข้อมูลเสร็จปี ห้าสาม แม่งกูร้องเชี่ยหนักมาก นี่ไงแถลงข่าวไม่ได้หาคนรับผิด ในมหาลัยมันสอนเป็นบทเรียนเปรียบเทียบความรับผิดชอบระหว่างรัฐกับเอกชน มท.รับปัญหาการจ่ายเงินเบี้ยคนชราผิดพลาดจริง กำลังเร่งเจรจาแก้ไขผ่อนปลนการคืนเงินเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชน ล่าสุด สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์มึงไม่ต้องอยู่ในพระบรมใครก็ได้ มึงจะต้องอะไรกันนักกันหนา ออกมายื่นมือจะว่าความให้ประชาชนที่เดือดร้อน และสุดท้ายฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์ทับสองห้า ห้าเก้า จำเลยผู้สูงอายุ จำเลยวงเล็บผู้สูงวัย ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญตามกฎหมาย แต่โจทก์วงเล็บหน่วยงานจ่ายเงินดังกล่าวให้กับจำเลยโดยผิดหลง จึงเป็นเงินที่จำเลยได้รับไว้โดยปราศจากมูลอันอ้างกฎหมายได้และทำให้โจทก์เสียเปรียบอันเป็นลาภมิควรได้ หาใช่เงินที่โจทก์มีสิทธิ์ติดตามเอาคืนได้อย่างเจ้าของทรัพย์สินไม่ และเมื่อได้ความว่าจำเลยได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญไว้โดยสุจริต และนำไปใช้จ่ายหมดแล้วก่อนที่โจทก์จะเรียกคืน จำเลยจึงไม่ต้องคืนเงินดังกล่าวแก่โจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่หนึ่งสอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์ทับสองห้าห้าเก้า วันนี้ สิ่งที่มันน่าเศร้าใจก็คือว่า คนเฒ่าคนแก่อายุขนาดนี้จะอยู่ไปได้อีกกี่ปี ชีวิตบั้นปลายควรจะอยู่ด้วยความสงบ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องทำมาหากินหรือ เรื่องของเงินทอง รัฐมีหน้าที่ที่จะต้องดูแล คนเหล่านี้ แต่วันนี้กลับตรงข้าม นอกจากไม่ดูแลแล้วยังจะฟ้องร้องไล่บี้เขา เราอยู่ในประเทศแบบไหนกันนี่ ประเทศที่แค่ห้องขี้ของคนไม่กี่คน ห้องสำราญบานทะลุที่นอนกันได้อย่างกี่คนห้องนั้น มึงจะนอนได้คนสองคน หรือมึงจะหมาหมู่กันสี่ห้าคน เจ็ดร้อยห้าสิบล้าน เรียกเบี้ยผู้สูงอายุคืนจากประชาชน หมื่นคน คนละแสนก็พันล้าน เรียกไปทำห้องสำราญบานทะลุไว้ปี้กลางอากาศกันอีกห้องหนึ่งหรือยังไง อยากจะถามจริงๆหัวใจของคน ที่ดูแลที่ปกครองประเทศนี้ว่ายังเป็นคนกันอยู่บ้างหรือเปล่า และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ งานนี้ไม่หมูศาลฎีกาเคยชี้ เบี้ยคนชรารับโดยสุจริตไม่ผิด เมื่อรัฐถังแตกไล่บี้เรียกคืนย้อนหลัง เบี้ยคนชราโดนอ่วมบางรายโดนเป็นแสน วุ่นวายไปทั่ว คนชราหลายหมื่นรายโดนเรียกคืนเบี้ยผู้สูงวัย บางรายอายุเกือบร้อยแล้วก็มี แต่งานนี้ไม่หมูเพราะศาลฎีกาเคยพิพากษาหากรับโดยสุจริตไม่ผิด ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ได้ถูกบล็อกโดยรัฐบาลไทยเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสาร และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ให้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ